สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ เจอเกนคล็อปเผยชื่อนักเตะที่เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูล แต่ไม่ใช่โมฮาเหม็ดซาลาห์และเวอร์จิลฟานไดเจอเกนคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลได้ออกมาพูดถึงนักเตะที่ตัวของเขานั้นเซ็นสัญญามาร่วมทีมด้วยและเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในการทำงานของเขากับลิเวอร์พูลแม้ว่าที่ผ่านมานั้นทางด้านของเจอเก้นคล็อปนั้นเคยเซ็นสัญญาผู้เล่นระดับโลกเข้าสู่ทีมมากมายหลายคนไม่ว่าจะเป็นซาดิโอมาเน่ อลิสันเบเกอร์โมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์จิลฟานไดแต่กุนซือชาวเยอรมันรายนี้กลับบอกว่านักเตะ เหล่านี้ยังไม่ใช่นักเตะที่เป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดในอาชีพการทำงานของเขากับลิเวอร์พูลโดยที่ผ่านมานั้นถือได้ว่าทั้งซาดิโอมาเน่ อลิสันเบเกอร์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์จิลฟานไดคือผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากในการพาทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลคว้าแชมป์รายการต่างๆเข้าสู่สโมสรลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นการคว้าคว้าแชมป์สโมสรโลกแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพและพรีเมียร์ลีกนี่ยังไม่นับรวมแชมป์บอลถ้วยในประเทศอย่าง เอฟ เอ คัพและคาราบาวคัพซึ่งหลายคนต่างมองว่านักเตะเหล่านี้คือการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของเจอร์เก้นคล็อปอย่างไม่ต้องสงสัยรวมไปถึงนักเตะอย่างแอนดี้โรเบิร์ตสันด้วยอีกคนที่เจอร์เก้นคล็อปคว้าตัวมาจากฮัลซิตี้ด้วยค่าตัวเพียงแค่แปดล้านปอนด์เท่านั้นแต่แบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์รายนี้ก็เป็นอีกรายที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกหลังจากทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอให้กับลิเวอร์พูลโดยล่าสุดทางด้านของเจอร์เก้นคล็อป ก็ได้ออกมาเฉลยแล้วว่าใครคือนักเตะที่ตัวของเขานั้นมองว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดผ่านทางรายการเพียวฟุตบอลพอดแคสต์โดยกล่าวว่าสำหรับผลแล้วนักเตะที่ผมมองว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดนั่นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ใช่แน่นอนเขาไม่ใช่นักเตะที่ย้ายมากจากสโมสรอื่นด้วยค่าตัวที่แสนแพง แต่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ คือผลงานจากอะคาเดมี่ของเราเองซึ่งผมมองว่าการที่เราไม่เสียเงินค่าตัวเลยแม้แต่ปอนด์เดียว และได้นักเตะระดับโลกที่ก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของสโมสรนั้นคือการเซ็นสัญญาที่สำคัญที่สุด ในอาชีพการทำงานของผมกับลิเวอร์พูลและในตอนนี้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคือการเซ็นสัญญาที่คุ้มค่ามากๆของลิเวอร์พูลเขาเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วเขากลายเป็นนักเตะ ที่แอสซิสต์ได้มากที่สุดเขาถูกยอมรับว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกเขาเป็นรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลและทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เขาทำมันได้กับอายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นและมันก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นจริงๆว่าผมจะได้เห็นอะไรอีกบ้างกับความสำเร็จที่นักเตะรายนี้จะนำพาเข้ามาสู่สโมสรลิเวอร์พูลแห่งนี้ ลิเวอร์พูลเล็งคว้าตัวบรูโน่กิมาไรเข้าสู่ทีมเพราะสามารถแบ่งจ่ายงวดละ สามสิบสาม ล้านปอนด์เท่านั้น มีการเปิดเผยข้อมูลล่าสุดสำหรับดินการย้ายทีมของบรูโน่ กิมาไรสตาร์กองกลางจากสโมสรนิวคาสเซิลหลังจากที่ในตอนนี้ดูเหมือนว่ากำลังกลายเป็นข่าวลือที่หนาหูมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับดินการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้ที่ระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นคือหนึ่งในสโมสรที่ยังคงให้ความสนใจในตัวของบรูโน่ กิมาไรเป็นอย่างมากนั่นก็เพราะว่าเคยมีข่าวลือออกมาว่าลิเวอร์พูลเคยยื่นข้อเสนอจำนวนหนึ่งร้อยล้านยูโรให้กับนิวคาสเซิลพิจารณามาแล้วสอ สำหรับดินการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้แต่ในตอนนั้นลิเวอร์พูล ถูกทางนิวคาสเซิลตอบปฏิเสธซึ่งนั่นทำให้ลิเวอร์พูลนั้นยังคงเป็นทีมที่อยู่ในดินการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้อย่างแข็งแกร่งโดยเป็นที่รู้กันดีว่าทางสโมสรนิวคาสเซิลนั้นจำเป็นจะต้องปล่อยตัวนักเตะบางรายออกจากทีมไปเพื่อนำเงินค่าตัวที่ได้นั้นมาปรับสมดุลทางบัญชีที่ในตอนนี้มีการขาดทุนสะสมสูงถึงหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์นับตั้งแต่การเข้ามาซื้อกิจการสโมสรของกลุ่มทุนอาหรับและก็เป็นทางด้านของบรูโน่ กิมาไรที่ถูกมองว่าเป็นนักเตะที่มีศักยภาพในการขายออกจากทีมได้ในราคาที่สูงที่สุด หลังจากที่ทางนิวคาสเซิลนั้นได้ตั้งราคาขายผู้เล่นรายนี้เอาไว้ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์ซึ่งเทียบเท่ากับค่าฉีกสัญญาที่ระบุเอาไว้ในการต่อสัญญาฉบับใหม่ครั้งล่าสุดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยล่าสุดก็เป็นทางด้านของแอสสื่อชื่อดังในประเทศสเปนก็ได้ออกมารายงานข่าวล่าสุดว่าดินการย้ายทีมของบรูโน่ กิมาไรนั้นมีเงื่อนไขพิเศษ ในการปล่อยตัวนั่นก็คือนักเตะรายนี้แม้ว่าจะมีค่าตัวในการย้ายทีมอยู่ที่เก้าสิบแปดล้านปอนด์ แต่ทว่าในเงื่อนไขการเซ็นสัญญาในครั้งล่าสุดนั้นระบุเอาไว้ว่าการย้ายทีมของบรูโน่ กิมาไร สามารถแบ่งจ่ายเป็นสามงวดและผ่อนจ่ายภายในระยะเวลาสามปีได้ซึ่งนั่นทำให้ทีมที่สนใจนั้นสามารถแบ่งจ่ายค่าตัวของบรูโน่ กิมาไรได้ที่ประมาณปีละสามสิบสามล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งนั่นทำให้สโมสรที่สนใจในตัวของผู้เล่นรายนี้สามารถวางแผนผ่อนจ่ายดีและนี้เพื่อไม่ให้กระทบกับเงินในกระเป๋าซึ่งนั่นถือเป็นเงื่อนไขการย้ายทีมที่ลิเวอร์พูลนั้นชื่นชอบมากๆเพราะที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลมักจะเลือกทางที่ขอแบ่งจ่ายเป็นงวดๆมาโดยตลอดสำหรับการซื้อผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมในระยะหลังๆอย่างไรก็ตามหลายฝ่ายกลับมองว่าลิเวอร์พูลยังคงมีความ มอต้องการที่จะเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่อย่างบรูโน่ กิมาไรเข้าสู่ทีมจริงหรือไม่นั่นก็เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วถือได้ว่านักเตะกองกลางสี่รายที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้วอย่างโดมินิกโซบอสไลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์วาตารุเอนโดและไรอันกราเวนเบิร์ตนั้นถือได้ว่ากำลังทำผลงานได้เป็นที่น่าพอใจและแม้ว่าค่าตัวของบรูโน่ กิมาไร ที่สามารถผ่อนจ่ายได้งวดละประมาณสามสิบสามล้านปอนด์นั้นในระยะเวลาสามปีแต่สุดท้ายแล้วค่าตัวของนักเตะรายนี้ก็ยังคงอยู่ที่เก้าสิบแปดล้านปอนด์อยู่เหมือนเดิม ซึ่งนั่นทำให้เกิดการตั้งคำถามขึ้นมาในทันทีว่าลิเวอร์พูล ต้องการคว้าตัวนักเตะรายใหม่เข้าสู่ทีมแน่เหรอเพราะมีค่าตัวที่มหาศาลเกือบหนึ่งร้อยล้านปอนด์เลยทีเดียวแม้ว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังกลายเป็นหนึ่งในทีมที่ตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของบรูโน่ กิมาไรเป็นอย่างมาก แต่เมื่อพิจารณาดูดีๆแล้วนั้นลิเวอร์พูลอาจจะกำลังถูกนำชื่อไปเกี่ยวข้องกับดินการย้ายทีมขององค์นักเตะรายนี้มากกว่าเพราะเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลน่าจะไม่ต้องการเสริมผู้เล่นกองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมอย่างน้อยก็อีกสักพักใหญ่เลยทีเดียวเพราะกองกลางชุดปัจจุบันนี้กำลังทำผลงานได้เป็นอย่างดีนั่นเอง ลิเวอร์พูลเล็งเสริมทัพแอนโทนีแพตเตอร์สันนายทวารซันเดอร์แลนด์แทนที่ของควิวินเคเลเฮอร์ที่มีข่าวกำลังเตรียมลาทีมในเร็วๆนี้มีรายงานข่าวลือล่าสุดออกมาว่าสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังเตรียมที่จะคว้าตัวแอนโทนีแพตเตอร์สันนายทวารตัวเก่ง จากสโมสรซันเดอร์แลนด์เพื่อให้เข้ามาแทนที่ของควิวินเคเลเฮอร์ผู้รักษาประตูชาวไอริชที่มีข่าวว่ากำลังเตรียมที่จะลาทีมลิเวอร์พูลให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้และในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าตัวของควิวินเคเลเฮอร์นั้นก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจากับกับทีมที่กำลังให้ความสนใจในตัวของเขาแต่ในตอนนี้ยังไม่สามารถออกมาเปิดเผยข้อมูลอย่างเห็นทางการได้โดยแอนโทนีแพตเตอร์สันนายทวารวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้กำลังถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดคนหนึ่งของลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพ โดยในตอนนี้แพตเตอร์สันลงเล่นให้กับทีมแมวดำซันเดอร์แลนด์ไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย นัด และด้วยโปรไฟล์ที่ตรงตามสเปคที่ทางลิเวอร์พูลต้องการนั้น ทำให้ในตอนนี้ลิเวอร์พูลก็กำลังมีข่าวว่า กำลังเตรียมที่จะทุ่มเงินคว้าตัวแอนโทนีแพตเตอร์สันเข้าสู่ทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดและอาจจะเป็นไปได้ที่การย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้จะเกิดในช่วงเดือนมกราคมนี้เลยทางด้านของอเลนิสนักกล่าวชาวไอริชที่มีชื่อเสียงก็ได้เคยกล่าวเอาไว้ว่า ในตอนนี้ควิวินเคเลเฮอร์ผู้รักษาประตูทีมชาติสาธารณรัฐไอร์แลนด์นั้นกำลังเป็นที่ต้องการของหลายสโมสรในรวมไปถึงสโมสรกลาสโกว์เซลติก ทีมดังในลีกสกอตแลนด์ที่ต่างก็อยากได้ตัวควิวินเคเลเฮอร์ไปร่วมทีม ด้วยเช่นเดียวกันและก็เชื่อได้ว่าควิวินเคเลเฮอร์นั้นน่าจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนในปีนี้แต่จะเป็นช่วงตลาดหน้าหนาวหรือช่วงซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้ ดังนั้นต้องมารอตามลุ้นกันอีกทีทางด้านของเวอร์จิลฟานไดค์ก็เคยออกมายกย่องให้ควิวินเคเลเฮอร์นั้นเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกและการที่ลิเวอร์พูลต้องเสียควิวินเคเลเฮอร์ออกจากทีมไปนั้นจะทำให้ลิเวอร์พูลต้องพบกับปัญหาขนาดใหญ่อย่างแน่นอน ดังนั้นเมื่อพิจารณาจากตัวเลือกแล้วนั้นดูเหมือนว่าอลิสันเบเกอร์คือตัวเลือกอันดับที่หนึ่งของลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนาน ดังนั้นเมื่อพิจารณาจากตัวเลือกผู้รักษาประตูนั้นพบว่ามีเพียงแค่อาเดรียนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่พร้อมลงสนามแทนที่ของอลิสันเบเกอร์ได้แต่เอเดรียนก็ไม่ใช่ผู้รักษาประตูมือสองดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวผู้รักษาประตูคนใหม่แทนที่ของอลิสซงเบเกอร์ในเร็วๆนี้ได้หรือไม่เพราะถ้าหากลิเวอร์พูลต้องเสียควิวินเคเลเฮอร์ออกจากทีมไปจริงๆแล้ว และก็ลิเวอร์พูลน่าจะพบกับงานหนักอย่างแน่นอน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ